อุ้ยกระเด็นถึงนี่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ ดูอลินเล่น นาย ลินโอ้โหแบบอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นะคะ กระเด็นมาหมดเลย แม่ โอ้โหค่ะเล่นกันสนุกเลย ดูพ่อเคนกับแม่ป๊อปนะคะอันนี้เขาบังคับอาบน้ำนะคะ ส่วนเด็กสองคนนี้ไม่เลยค่ะอันนี้เขาให้กินน้ำอันนี้เล่นเองค่ะ สองพ่อแม่สอง สอง พ่อแม่สองเชือกนี้ต้องให้บังคับอาบนะคะ มันไม่ได้หนาวเลยมันร้อนมากๆ แต่ก็ยังไม่อยากอาบน้ำกันอยู่ดี ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ดูค่ะ โอ้โหลินขุนฟุ้ง ดินฟุ้งเลย เดี๋ยวความรักสองพี่น้องนี่ นะคะพากันเล่น อยู่ใกล้ไม่ได้นะสาดสาดสาดใส่เลยค่ะ สาดดินใส่เลย ก็จะทำอะไรเนาะ <laughs> อย่าเปื้อนแมว เล่นอิ่มแล้วค่ะ เล่นอิ่มแล้ว เป็นยา โอ้โห น่ารักอ่ะ วีน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราขอซูมกัน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไอ้รักกันโอ้โหดู
มันยอดมาก
คู่รักหวานชื่น ไม่สนใจลูกเลยค่ะตอนนี้ปล่อยลูกไว้กับพี่สาวเป็นพี่เลี้ยงให้ไม่ได้ค่าจ้างด้วยนะคะเป็นพี่เลี้ยงเนี่ย <laughs> เป็นพี่เลี้ยงต้องจ่ายค่าจ้างนะป๊อปเพราะตัวเองจะไปสวีทกับหนุ่มไม่ได้ดู นะคะพอแม่สองคนนี้ก็คือปล่อยลูกเลยค่ะ ลูกฉัน1 ขวบแล้วโตแล้วโตแค่ตัวนะคะ <laughs> นิสัยยังเด็กน้อยอยู่ วีน่ารักอ่ะดูสองคู่เลยค่ะ น่ารักอ่ะแต่ตรงนี้มันไม่มีแสงอ่ะน้องพิงอยากไปหาแสงนะแต่แบบไปตรงนั้นเป็นยา ก็เล่นดิน ใส่นะคะไม่มันแบบมันอ๋อ เขาหัว อยู่ตรงนี้ยังโดน เฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยพ่อแม่ลูกนี้มันใหญ่อย่าเพิ่งเล่นนะขอเก็บภาพตรงนี้แป๊บนึง เฮ้ยดู
เป็นย่าถอยเลย
เบญญาอย่าเพิ่งเบญญาถอยไป เละเอา
ตั้งให้นะ
โอ๊ย
มือให้เป็นยา เฮ้อเป็นยาเฮ้อ
โอ้ยแล้วเอา ไปเลย
กูมันจะงมตู้ไอ้มันเจน กล้อง เป็นไรเถอะ
ไอ้บะบืน
แม่น
ไอ้ไม่มีแสง
อ๋อ ที่ก็ต้องเลยเตะแล้ว มันตักเตะ นี่ไง ไอ้เธอนี่ไงเสียเคนนะเสือเราไม่เสือ
โอ้โหค่ะ เอาแล้วเมื่อกี้ยังให้บังคับอาบอยู่เลยเบญญาอย่าถอยมาหาไป <laughs> เบญญา
เดี๋ยวแป๊บ
เอามานะ
ตามไปแย่งมา อาซอเช็คมันกลอวงจรมันขึ้นแม่ซอ อ๋อค่ะ
นี่น่ารักดูเขาเล่นด้วยกันค่ะเขาหนีพี่เขาแล้วค่ะ เล่นกับพ่อแม่ดีกว่า
พอแล้วมันพอแล้วพอแล้วเคน
อุ๊ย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 ว้า สะดุด สะดุด พอแล้วเล่นเสร็จแล้วอ้ว อ้ว มันยาทำไมเป็นแบบนี้เยอะ ชอบมาเดินชนคนอื่นเขาเขาไม่ได้ตั้งใจด้วย โอ้ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งตัวด้วยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ อยู่ดีเดินมาชนไส้นักเลงเหรอเราอะ ฮะ หนูลิน ดูหนูลินค่ะ ลินลิน ลิน ลิน มันยาอย่า ไปเดี๋ยวนี้ มันยาชอบมาวุ่นวายนะ ไม่ใช่มาวุ่นวายธรรมดานะคะ มาถึงปุ๊บ อะไรนะสะกิดเลย ดูคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณลูกอยู่นี่ หนูลินไปยืนกินหญ้าอยู่คนเดียว เบญญาอย่าเล่นดินได้ไหม เบญญา พูดไม่ฟังนี่เธอเป็นคนยังไง โอ้โห โอ้โห รุนแรง รุนแรงขั้นสุด อ่ะน้องมาแล้ว น้องมาแล้ว โอ้เล่นโหดอย่างกับโกรธอะไรเลยอะลิน อย่าตีแบบนั้น มันกระจาย <laughs> มันจะกระเด็นโดนคนอื่นเขา คนอื่นที่ว่าไม่ใช่ใครนะ น้องพิงเอง <laughs> เดี๋ยวปัญญามัน ปัญญาทำไมชอบมาบังกล้องวะ นั่น นิสัยไม่ดีเลย ปัญญาชอบบังกล้อง แย่งซีนคนอื่นเขาหมดนะ ลินเนาะ เอ้ยเนาะ <laughs> เอ้เอ้เอ้เล่นน้ำแล้ว ห้าว <laughs> แสงตรงนี้ไม่มีเลยค่ะ แต่ไปตรงนู้นปัญญาก็บังกล้องเหมือนเดิม <laughs> ไปอย่างไว เรื่องของกินนี่ไปอย่างไวค่ะ แม่ เอาให้หนูด้วย <laughs> อะไร กินน้อย เชื่อไหมว่าป๊อปไม่ให้ลูกสักอัน เอ้า เอ้า อลินสุดยอด เอามาได้ อลินสุดยอดในความเก่งเลยอะ พี่ปัญญาบอกแบ่งด้วย มาให้แม่ มาแบ่งพี่ปัญญาด้วยมา ลิน ไม่ค่ะ ไม่แบ่งค่ะ กินคนเดียว ไม่แบ่งมาแล้วค่ะ กินคนเดียวเลยค่ะ แม่ปัญญาเนอะแน่ โอ้โห ดู อียะ เดี๋ยวนี้เขากินเก่งค่ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยกินนมแล้วเขา เดี๋ยวนี้เขากินหญ้า เฮ้ย เดี๋ยวเขาเอามาให้ นู่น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  ใจเย็น นะคะ ลูกคันตูดอาการหน่อย อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็น้องเฮียขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ลิน ลินบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบาย